สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบ นะครับซึ่งตอนนี้โทโดอาโออิเนี่ยก็ได้เข้าสู่สนามรบอย่างเป็นทางการนะครับจากในตอนที่แล้วสุคุนะได้เปิดใช้งานท่าฟูกะออกมานะครับจึงทำให้โจโซเนี่ยต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องยูจิแต่ทว่าในช่วงท้ายตอนโทโดของเราเนี่ยก็ได้กลับเข้าร่วมสู่สนามรบแล้วพอเปิดมาในตอนนี้ก็ได้มีการอธิบายถึงแขนข้างซ้ายของโทโดที่มันขาดไปโดยตอนนี้โทโดได้เอาอุปกรณ์ไสยเวทชิ้นหนึ่งมาติดตรงแขนที่มันขาดไปนะครับซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับที่มีชื่อว่าไวบาสแลบซึ่งเสียงของมันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ นั่นแหละครับโทโดได้เอาสิ่งนี้มาติดแขนข้างที่ขาดไว้นะครับแล้วก็มีคำอธิบายว่าโทโดได้เปลี่ยนวิธีการใช้อาคมของเขาจากเดิมทีน่ะจะเป็นการตบมือเพื่อสลับสิ่งของใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้โทโดแขนขาดโทโดก็เลยได้เอาสิ่งนี้มาติดไว้ที่แขนแล้วก็เพิ่มเงื่อนไขว่าเมื่อโทโดเอามือเนี่ยทุบไปที่ไอ้กลมๆตรง White Bar Slap เนี่ยครับเมื่อมันเกิดเสียงสั่นอาคมของโทโดก็จะทำงานก็คือเปลี่ยนจากการตบมือเป็นการทุบไอ้ลูกบอลกลมๆบน White Bar Slap นั่นเองได้มีการบอกว่าตอนนี้โทโดสามารถสลับคนได้ในคราวเดียวเนี่ยแบบพร้อมๆกันก็คือแบบประมาณห้าสิบคนเลยนะครับในหนึ่งวินาทีแล้วก็ได้มีการบอกว่าตอนนี้โทโดเนี่ยเขาได้ทำการกำหนดเงื่อนไขบางอย่างนะครับที่เป็นข้อผูกมัดกับตัวเองเพื่อเป็นการจำกัดจำนวนการสลับเมื่อลูกบอลเนี่ยกระทบกับ White Bar Slap นะครับซึ่งโทโดเนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จการที่โทโดเหมือนแบบลดจำนวนการสลับลงนะครับแต่ว่ามันทำให้เขาเนี่ยมีรัศมีของอาคมที่กว้างขึ้นนะครับจึงทำให้โทโดเนี่ยประสบความสำเร็จในการช่วยทุกคนออกมาจากอาณาเขตของสุคุนะก่อนหน้านี้ซึ่งก็คือเหมือนแบบว่าพอโทโดมี White Bar Slap อันเนี้ยนะครับการตบแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้โทโดสามารถสลับคนได้ในคราวเดียวแบบเยอะมากๆนะครับโทโดก็เลยตั้งเงื่อนไขบางอย่างนะครับที่มีผลกับตัวเองเพื่อจำกัดจำนวนการสลับนะครับแต่ว่าแลกมาด้วยรัศมีขอบเขตของอาคมที่มันกว้างขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นการผสานการต่อสู้ของยูจิกับโทโดนะครับโทโดเนี่ยได้ทำการตบ White Bar Slap นะครับผมเพื่อทำการสลับตัวยูจิเข้าไปประชิดสุคุนะนะครับรวมถึงตัวเขาด้วยแล้วก็อัดโจมตีเตะต่อยใส่สุคุนะจนทำให้สุคุนะเนี่ยถึงกับจับทางไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเข้ามาโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันเดาทางยากมากๆตอนนี้สุคุนะก็ได้มองโทโดพร้อมกับคิดในใจนะครับว่าโทโดเป็นนักคุณไสยประเภทที่เดาใจแล้วก็โน้มน้าวได้ยากนะครับผมเป็นตัวละครที่สุคุนะคิดว่าเขาไม่อยากให้ปรากฏออกมามากที่สุดเลยในเวลาแบบนี้แต่สุดท้ายมันก็ปรากฏออกมาตอนนี้โทโดได้พยายามเข้าไปเตะใส่สุคุนะแต่ทว่าสุคุนะก็ได้กระโดดหลบขึ้นไปบนฟ้าซึ่งโทโดเนี่ยก็สังเกตนะครับว่าสุคุนะค่อนข้างจะมีความพลิ้วไหวแล้วก็หลบหลีกการโจมตีได้ดีเมื่อเขาลอยอยู่กลางอากาศแต่ทว่าในตอนนี้ยูจิของเราเนี่ยก็ได้ทำการหยิบก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ขว้างไปที่สุคุนะที่ลอยอยู่บนอากาศซึ่งโทโดที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้ทำการสลับตัวยูจิกับก้อนหินที่ยูจิปาไป สุคุนะที่ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยก็เลยถูกยูจิที่สลับตัวกับก้อนหินเข้าไปกระโดดถีบแบบเต็มๆแต่ทว่าสุคุนะก็ไม่เป็นอะไรมากตอนนี้สุคุนะก็ได้ทำการจับหน้ายูจิเนี่ยแล้วก็พยายามจะทุ่มยูจิลงไปที่พื้นโทโดที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้ทำการตบไว้บาสแลบนะครับผมเพื่อสลับตัวยูจิไปยังจุดบอดของสุคุนะแล้วก็ให้ยูจิเนี่ยเข้าโจมตีจากด้านหลังสุคุนะได้คิดนะครับว่าตอนนี้ตัวเขาโทโดแล้วก็ยูจิเป็นเหมือนรูเล็ตนะครับสุคุนะรู้ดีว่าโทโดเนี่ยสามารถเปลี่ยนค่าเฉลี่ยสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดสำหรับจำนวนการแลกเปลี่ยนต่อการแตะหนึ่งครั้งได้นะครับสุคุนะเนี่ยคิดว่าในทางปฏิบัติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะคุ้นชินกับอาคมบุกี้วุกี้ของโทโดเพราะว่ามันเป็นการสลับแบบว่าแบบมันไม่มีจุดที่ให้สุคุนะเนี่ยเขาสามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับโทโดอยากสลับยูจิไปไว้ด้านไหนสลับตัวเขาไปไว้ตรงไหนของสุคุนะเข้าโจมตีจากทางไหนอะไรแบบนี้คือเหมือนโทโดเนี่ยจับวางเลยสุคุนะเลยบอกว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับที่เขาจะคุ้นชินกับการโจมตีในลักษณะแบบนี้สุคุนะจึงต้องพยายามอ่านการสลับที่ของโทโดนะครับว่าโทโดเนี่ยจะสลับตอนไหนมันอาจจะมีการแบบเหมือนตบมือหลอกอะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งสุคุนะก็แบบใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะครับในการจับสังเกตทั้งโทโดแล้วก็ยูจินะครับผมแล้วก็คาดเดาทิศทางว่าโทโดเนี่ยน่าจะสลับยูจิมาตรงนี้แล้วเขาเนี่ยก็เตรียมแบบเหมือนง้างหมัดใส่พลังไสยเวทเต็มที่เพื่อต่อยสวนไปนั่นเองแต่ถ้าว่าอยู่ดีๆตอนนี้อีกาของเมเมก็ได้เข้ามายังการต่อสู้นะครับผมซึ่งการที่อีกาของเมเมเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่ยิ่งรบกวนสุคุนะแล้วก็ทำให้สุคุนะคาดเดาการโจมตีได้ยากขึ้นไปอีกนะครับโทโดได้ทำการสลับตัวยูจิกับอีกาของเมเมซึ่งในตอนนั้นสุคุนะก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเขาอ่านการเคลื่อนไหวผิดพลาดแล้วสุคุนะจึงรีบพยายามหันไปทางด้านอีกาของเมเมนะครับที่คิดว่ายูจิเนี่ยน่าจะสลับตัวมาตรงนี้แต่ทว่าเมื่อสุคุนะไปโฟกัสในจุดที่คิดว่ายูจิจะโผล่ไปเนี่ยมันก็ทำให้สุคุนะโดนหลอกอีกทีนึงนะครับเพราะว่าความเป็นจริงแล้วตอนนี้ยูจิไม่ได้สลับตัวไปไหนเลยยูจิอยู่ที่เดิมนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ยูจิสามารถเข้าไปใช้โคคุเซนต่อยใส่สุคุนะได้แบบเต็มๆซึ่งหลังจากที่ยูจิต่อยโคคุเซนใส่สุคุนะไปแล้วนะครับตอนนี้ยูจิเนี่ยก็ได้ทำการใช้มือของเขาเนี่ยจกเข้าไปที่กลางหน้าอกของสุคุนะนะครับก็คือยูจิเนี่ยเหมือนแบบเอามือควักเข้าไปที่ในตัวสุคุนะแล้วก็ทำหน้าตาแบบค่อนข้างจะโหดมากๆใส่สุคุนะซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้มือของยูจิจะควักเข้าไปที่หน้าอกของสุคุนะแต่ทว่าสุคุนะก็พยายามจะเค้นพลังเพื่อกางอาณาเขตออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นสุคุนะก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างนะครับสุคุนะจึงได้เหลือบตาไปมองซึ่งสิ่งที่สุคุนะเห็นเนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบเงาลางๆนะครับที่โผล่มาจากควันที่มันคะคุ้งแล้วก็ได้เปิดเผยเป็นใบหน้าของชายคนนั้นขึ้นมานะครับผมซึ่งชายคนนั้นที่ว่าเนี่ยก็คือโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับผมซึ่งมีคำอธิบายขึ้นมาว่าสุคุนะได้เป็นพยานให้กับคนคนนี้ว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดวิญญาณผีที่แข็งแกร่งที่สุดที่สุคุนะเป็นคนฆ่าเองกับมือแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ ส องร้อยหกสิบ เรียกได้ว่าในที่สุดตัวละครที่หลายคนคาดหวังว่าจะได้กลับมาน่าจะยังไม่ตายเนี่ยก็ได้กลับมาจริงๆนะครับผมแต่อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าไอสิ่งที่สุคุนะเห็นสุคุนะมันหลอนเพราะว่าโดนยูจิโจมตีเข้าไปที่กลางหน้าอกแล้วมันก็พยายามจะกางอาณาเขตอีกมันอาจจะเบลอจนหลอนไปแล้วจนเห็นแบบเหมือนผีโกโจหรือเปล่าเพราะว่าคำอธิบายเนี่ยบอกว่าเป็นเหมือนแบบวิญญาณผีที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับที่สุคุนะเป็นคนฆ่าเองกับมือซึ่งถ้าเกิดโกโจจะกลับมาจริงๆเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าโกโจจะกลับมาในลักษณะแบบไหนถ้าเกิดใช้คำว่าวิญญาณผีเนี่ยอาจจะกลับมาในลักษณะของวิญญาณคำสาปก็ได้หรืออาจจะได้รับการรักษาแล้วก็กลับมาเป็นโกโจอย่างที่เรารู้จักนะครับเพราะว่าศพโกโจอย่างที่บอกว่าหายไปแล้วนะครับผมอุยอุยเนี่ยได้เก็บไปให้กับพวกโชโกะดังนั้นโกโจก็อาจจะได้รับการรักษาและสิ่งที่สุคุนะเห็นในตอนนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่วิญญาณหลอนหรือว่าภาพหลอนนะครับแต่ว่าเป็นโกโจตัวจริงเลยนั่นเองซึ่งถ้าเกิดโกโจกลับมาจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าสุคุนะน่าสงสารแน่นอนนะครับผมเพราะว่าจะโดนลุมอัดแบบเละเทะแถมพลังในตอนนี้ก็เหมือนจะหมดแล้วด้วยนะครับก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดโกโจกลับมาจริงๆเนี่ยสุคุนะมันจะเอาอะไรมาสู้ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สุคุนะจะทำถ้าเกิดโกโจกลับมาจริงๆนะก็อาจจะเป็นการเริ่มพิธีกรรมในการหลอมรวมเทนเกนเข้ากับประชาชนแล้วก็ปลุกสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาอะไรแบบนี้เลยก็ได้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าสถานการณ์ของพี่สุคุนะของเราเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าไปมาสุคุนะมันกลายเป็นกระสอบทรายแล้วนะครับตอนนี้ก็คือโดนพวกยูจิโทโดลุมยำแบบเละเทะเลยถึงแม้ว่าสุคุนะมันจะฆ่าไปหลายตัวละครแล้วแต่สภาพสุคุนะในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต่างจากกระสอบทรายเลยจริงๆนะครับก็มารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโกโจกลับมาจริงๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ